なつばかなできょうもほんとうにいいねだご <music> <music>

พียหาสัตมหาพีลาสัตว์เมาหาเด็กกันผาแช่คานผาแช่คานฉลกหนังมันออกมาหมดฉลกหนังมันออกมาหมดมันฆ่าวัวมันฆ่าควายเซวิลาซาลีความอืมอะไรเลยไม่ดิไม่รีบเพราะก่อน

ไม่ได้ยินเลไม่ไ้ินเลไม่้นเลม่เลไม่้ินไม่นเลม่ินเล็มนเลยไม่ไินเลยเลยยนลยม่ไนม่ไลไม่ได้เลมดิเลยมยนเม่เมไ้นล้ินเลไินเลม่นเลยไินเลไ้เลยเล่ยิเลยไม่ยเมดล่ิเลดนเลยไินเลม่ไดนาลนย่ยลูเด้ยิน่นรล

เฮ้ยอนนี้ม <of> <use> <sm chamado Jes uit> ่เฮ้ยไ้หนูเฮ้ยซฮัมม์ก็ย้นะลุกไเอเินุไอหนฮหู้ไัก

Hamish. Hamish in bad in bad. Mean thou feed. Ha ha. He and what did he mean? Mày đi đi em đi chứ Mày bỏ đi đi bỏ em hồn lấy Mày nói bình nè ha